สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับสวยๆเสริญนะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับตอนจบเลยนะครับว่าสำหรับเจ้าตัว Mi 11 Ultra เนี่ยมันน่าสนใจกับราคา 30,000 กว่าแบบนี้ จริงหรือเปล่านะครับ จากการใช้งานจริงของผมมาได้ นานมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาทำเป็นรีวิวข้อดีข้อเสียจริงๆสักทีหนึ่งนะครับเราจะเริ่มต้นเนี่ยที่ข้อดีของเจ้าตัว Mi 11 Ultra ก่อนเลยนะครับข้อแรกเลยเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครเนี่ยที่จะบ่นเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของกล้องหลังของเขาเนี่ยนะครับประกอบด้วย 3 ตัวด้วยกันนะครับก็คือสำหรับเลนส์หลักเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านเมกะพิกเซล ส่วนอีก 2 เซนเซอร์ที่เหลือเนี่ยเป็น Periscope อยู่ที่ 48 ล้านเมกะพิกเซลและก็สุดท้ายเนี่ยเป็นเลนส์ Ultra Wide ที่สามารถ Auto Focus ได้อีก 48 ล้านเมกะพิกเซลนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เป็นคอถ่ายภาพชอบถ่ายภาพเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้คุณผิดหวังกับ rate ราคานี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนข้อที่2เนี่ยไม่พูดไม่ได้นะครับคือผมเองเป็นคนที่ ตื่นเต้นกับมือถือที่แบตเตอรี่เยอะๆอึดๆมากๆคือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ย Snapdragon 888 ก็จริงนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 mAh ก็จริงคือมันฟังดูเหมือนจะไม่เยอะนะครับแต่พอผมได้ใช้งานจริง ปรับแบบ 60 Hz refresh rate แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ Full HD Plus เนี่ย โคตรอึดอะจริงๆตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นมือถือแบบ 2-3 วันชาร์จทีก็ได้นะครับแล้วที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการชาร์จไว ในนี้ สำหรับคนที่ซื้อเครื่องไทยนะครับมันก็ยังจะมี ต้องให้ดูอะยังไงก็ต้องให้ดู ที่ชาร์จหัวชาร์จนะครับพร้อมสายชาร์จ 67 วัตต์ ยังมีให้เราอยู่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้เนี่ยชาร์จแป๊บเดียวคือผมไม่ได้เป็นคนที่ ยึดติดกับพวกสเปค มากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอใช้งานเจ้าตัวนี้เนี่ยชาร์จแป๊บเดียวเนี่ยคือเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบ เหมือนมานั่งคอยมองมันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเต็มเมื่อไหร่จะเต็มพอเหลือบตาไปมองเนี่ยมันก็เต็มแล้วอะนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่น ของตัว Mi 11 Ultra อย่างแท้จริงต่อมาในเรื่องของลำโพงนะครับข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่พูดเลยเนี่ยคือผมคิดว่า มันจะเป็นที่น่าเสียดายนะครับกับทาง Harman Kardon ที่เขาอุตส่าห์จูนเสียงตรงนี้มาให้เรานะครับ ไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยจะสามารถโฟกัสนี่ ตรงนี้นะครับคือลำโพงที่ออกมาเนี่ยออกมาทั้งด้านหน้าด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับเสียงที่ออกมาเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะดูรีวิวเพิ่มเติมเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาเดี๋ยวผมจะทำรีวิวทดสอบนะครับว่าเจ้าตัวลำโพงของ Mi 11 Ultra เนี่ยสูสีกับมือถือที่ผมคิดว่าเป็นมือถือที่ฟังเพลงได้ดีที่สุดในตอนนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ส่วนในเรื่องของจอเนี่ยแน่นอน หน้าจอขนาด 6.81 นิ้วนะครับและยังมีความไฮโซนิดนึงเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะชอบก็คือความเป็น curve screen ของเขาเนี่ย มันเป็น curve ที่ มันมีประโยชน์นะครับดูไฮโซด้วยแล้วก็เวลาที่เราดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนมันไหลออกมาข้างๆ แล้วที่ดีคือมัน touch มันไม่ลั่น ตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือแรกๆนะครับในหลายๆตัวที่เป็นจอโค้งแล้วจับไปแล้ว touch มันไม่ลั่นอ่ะ คือผมเลยค่อนข้างที่จะประทับใจกับการดีไซน์นะครับของตัว Mi 11 Ultra มากๆนะครับส่วนฟีเจอร์พิเศษ Mi 11 Ultra เลยนะครับก็คือ นี่ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะครับก็คือเป็นเจ้าตัวหน้าจอแบบ Back Screen นะครับ Back Screen ตัวนี้เนี่ยมันถามว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยตอนนี้เนี่ย จากซอฟต์แวร์อัปเดตล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยละกัน ตอนนี้เนี่ยเวอร์ชันของผมเนี่ยอยู่ที่ ตรงนี้ คือมันก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับคือมันสามารถที่จะถ่ายเซลฟี่ แบบจากกล้องหลังได้แล้วก็เวลาที่เราจะถ่ายแบบหรือว่าถ่ายคนเนี่ยเขาก็จะสามารถเห็นตัวเขาเองได้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยมันก็จะเห็น อย่างเงี้ยนะ ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากๆนะครับแต่ว่าถ้า คือมันอยากจะให้แบบหน้าจอมันใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย สมมุติว่าเราถ่าย portrait เราก็ต้องถอยออกไปไกลๆนิดนึงนะครับแล้วเวลาถ่ายตัวแบบเนี่ยตัวแบบเขามองไม่เห็นไง ตรงนี้เป็นจุดที่ถ้าเกิดว่าเป็น Mi 12 Ultra เนี่ยถ้าเกิดมีการปรับปรุงในเรื่องของ Back Screen เนี่ยก็จะเทพมากๆเลย ข้อสุดท้ายนะครับที่ Mi 11 Ultra ทำออกมาแล้วผมประทับใจมากๆเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของ Haptic Feedback Haptic Feedback เนี่ยผมพูดไปตั้งแต่คลิปก่อนเหมือนกันนะครับว่าเวลาที่เราพิมพ์เนี่ยการสั่นสะเทือนในการพิมพ์ของเราเนี่ยมันได้อารมณ์ใน การพิมพ์มันได้ feeling ในการพิมพ์มากๆนะครับถือว่าเป็น Mi 11 ถือว่าเป็นเสี่ยวหมี่ที่ทำให้ผมประทับใจในตัวของการพิมพ์แบบเมามันได้ด้วยนะครับส่วน เราพูดถึงข้อดีกันไปเนี่ยจะไม่พูดถึงข้อเสียไม่ได้ ข้อเสียเนี่ยก็มาอีก 5 ข้อนะครับ สั้นๆละกันนะครับ คือข้อแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของ เหมือนเดิมที่ผมเคยพูดไปกล้องหน้า กล้องหน้ามันยังทำออกมาได้แบบ มันยังไม่น่าประทับใจอ่ะเข้าใจไหมคือกล้องหน้าของเขายังเป็น Fixed Focus อยู่แล้วเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยมันถ่ายได้เต็ม Max อยู่ที่ Full HD Plus 60 เฟรม per second ถือว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมาที่ดี แต่ถามว่าทำได้ดี มันควรจะทำได้ดีมากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าราคาแบบนี้แล้วก็เป็นมือถือเรือธงนะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยย้อนกลับมาในเรื่องของแบตเตอรี่นิดนึง แบตเตอรี่เนี่ยพอ ไม่ว่าจะเปิดหน้าจอเปิด High Refresh Rate อยู่ที่ 60 Hz หรือว่า 120 Hz ก็ตามนะครับ แบตเตอรี่ถือว่าทำได้ดีถ้าเกิดว่าเราปรับจออยู่ที่ Full HD Plus นะ แต่เมื่อไหร่ที่เราปรับจอเป็น Q HD Plus หรือว่า จอ 2K เนี่ย แบตไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ อันนี้คือจากการใช้งานที่ผมประสบมานะครับ แต่ว่าถามว่าจอมันสวยขึ้นไหมเนี่ยก็สวยขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้แตกต่างมากสักเท่าไหร่กับเจ้าตัว Full HD Plus นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการใส่แบตเตอรี่มาให้เพิ่มอีกนิดนึงในตัวของ 12 Ultra ก็จะดีมากนะครับ ส่วนข้อต่อมาเนี่ยในเรื่องของการใช้งานแอปโคลน ตรงนี้เนี่ย คือผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะ ยังบ่นกันอยู่ในกลุ่มเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไอ้การใช้แอปโคลนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้ใช้กันบ่อยนะครับ อย่างตัว Facebook ง่ายๆ พอเราต้องการที่จะดึงภาพออกมาจากตัวแกลเลอรี่เนี่ยมันไม่สามารถทำได้ ดังนั้น ขอให้ทางเสี่ยวหมี่เนี่ยปรับปรุงในเรื่องของซอฟต์แวร์อีกนิดนึงเนี่ยมันจะออกมาแบบดีกว่านี้เยอะนะครับ ส่วน ข้อต่อมาเนี่ยเป็นในเรื่องของ Black Screen อีกรอบหนึ่ง Black Screen คือ ตอนนี้จากซอฟต์แวร์ล่าสุดเนี่ยมันถ่ายได้แค่ กล้องธรรมดานะครับ เหมือนกับว่าเป็นกล้องถ่ายภาพธรรมดากล้องวิดีโอก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้มีการอัปเดตแล้วก็สามารถใช้ เจ้าตัวประโยชน์อะอยากจะให้มันมีประโยชน์มากกว่านี้ ไม่ใช่แค่โอเคดูเวลาแล้วก็ ถ่ายแค่แบบ เซลฟี่แบบกล้อง automatic อะมันควรจะต้องมีการปรับนู่นนี่ถ่ายวิดีโอเราสามารถเฮ้ย vlog ถ่ายวิดีโอไปนู่นไปนี่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ทางเสี่ยวหมี่ออกซอฟต์แวร์มาแก้ไข ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับกับ Snapdragon 888 แบบนี้ด้วยนะครับ ส่วน ข้อสุดท้าย อันนี้เนี่ย คือพอใช้งานมา ระยะยาวเนี่ย สังเกตได้เลยว่าเจ้าตัวการรับสัญญาณของ Wi-Fi มันระยะคือถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ๆตัว โมเด็มนะครับเราเตอร์ต่างๆเนี่ยคือมันทำงานได้ดีเน็ตวิ่งปรูดปลาด แต่ว่าถ้าเกิดว่าระยะการทำงานมันสั้นไปนิดนึงอ่ะ อันนี้คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นที่ฮาร์ดแวร์นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ตามนั้นถ้าเกิดว่าจะใช้ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ๆเจ้าตัวโมเด็มเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นข้อดีข้อเสีย5ข้อดี5ข้อเสียของเจ้าตัว Xiaomi Mi 11 Ultra นะครับถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยหรือว่าเป็นประโยชน์เนี่ยทุกคนคิดว่าตัวนี้ จะซื้อแน่นอนหรือว่าเฮ้ยหลังจากดูรีวิวแล้วเนี่ยขอศึกษาเพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้มีอะไรสอบถามมาได้นะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เสริญนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืม ใส่หน้ากากด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ Subscribe โอ้